ผมว่ามีกรอบลมลม มือนี้วันเกิดเองทองนุชนะคะพี่น้องแพรวพราวนุชเนี่ยเลยเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดแล้วนางอยู่ในห้องไปกันเลย Happy birthday
to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ยิ้มไม่หนีไว้
Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดพี่ทองนุชค่ะ
พี่น้องสุขสันต์วันเกิดสุขสันต์วันเกิด อวยพรมาเด้อบานเลย เท่าแล้วครับตอนนี้
มีความสุขมากๆนะคะ
มากๆมีความสุขมาก
นี่ค่ะพี่น้อง
ตอนนี้34ปี
34 ปีค่ะ
34 ปีแล้วพี่น้อง
34แล้วมันเป็น43เด้
เท่าแล้ว
เออ
แต่ว่าหน้าตายังวัยรุ่นอยู่
เรียนเขาแต่เขียวเอลยังดีค่ะ
เปรี้ยวๆอะไรมาพาไปเฮ้ามาเนี่ย
นี่มือนี้ค่ะเซอร์ไพรส์วันเกิดใหญ่นะคะ แต่ว่าผมมีของฝากนะคะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เขายอมหนักเขาบริยุบนนะคะพี่น้องก็เลยได้เค้กมา เล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ก็ เป็นเซอร์ไพรส์เธอแรก
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์มาเดี๋ยวเซอร์ไพรส์
มอนเค้กก่อนแรกพ่อ
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เลย
เค้กก้อนแรก
เค้กก้อนแรก
ของวันนี้นะครับ
วันนี้
ขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณ
โอ้ขอบคุณกล่อง
ขอบคุณกล่องครับ
วันนี้อยากกิน
พ่อใหญ่ครับวันนี้พี่น้องพ่อใหญ่กับมานั่งกับวันนี้มาเล่นบ้านที่ลาพ่อ
มือนี้ไม่กินข้าวแล้ว
ที่ลาบปลา
เสียงดัง
เสียงดังมาลูก
มาปาด
ปาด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  ปาดใส่ใส่ละ
ปาด ปาดโหลดโหลดนะปาดใช้จานแล้วเนาะ
จานเอาจาน
จานก็
แม่จานเขาต้องเอา
โอ้ย จิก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 
กูได้เสียบอยู่
เค้กนมสด เลิศเลิศยั่วๆปาดเค้ก
โอเค กำลังตัดเค้กครับตอนนี้ จะเป็นปลาเลียดเนาะ
มันสิบ่ซ้ำกันเกินมา
นี่ตัดแล้วแล้วพี่น้องเดี๋ยวให้
นั่นแหละ
ตาซิมเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งเบิ่งแซ่บบ่
เนี่ย
แซ่บบ่เค้กนกทอง
โอ้ยเข้ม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 
<laughs> เข้มบ่ เค้กเข้มเนาะ
<laughs>
เค้กเข้มเค้กเข้มแห้งว่าซั่น
ฮะเค้กอันนั้น
อืม
เค้กมัน
กลับกันกลับกัน
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
คือกันครับผู้กีฬาใหญ่ละแสดงว่ายอดเยี่ยม จังผู้กีฬาใหญ่
ครับตอนนี้ครับมาเรียนบ้านธิดาพรนะครับวันนี้คุณยายครับแซ่บบ่ครับยาย
แซ่บโอ้ย
เดี๋ยวซิมเบิ่งนะครับ
สุขสันต์วันเกิด
ครับโอ้
<laughs> สุขสันต์วันเกิดให้อันลุงเรื่อง
พ่อมากินเค้กนะครับพ่อ กินเค้กครับกินเค้กวันเกิดไอ้นุช อันนี้ตัดร่องครับร่องหู
แซ่บครับ
แซ่บเนาะโอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บแซ่บ
ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็ มาเล่นบ้านนะครับ แล้วก็พากัน เบิ่ง YouTube ถ้ายามแลงเขาก็สิกินข้าวอีกรอบหนึ่งก็จั่งสิเมือบ้านนะครับไปงานต่อนะครับ พี่น้อง ทางข้างบ้านเพิ่นกำลัง เฮ็ดอิหยังได้บุนี่พุ่นนุชทอง
ข้าวข้าวข้าว
ต้นพาบักพร้าวอยู่สิเฮ็ดหยังอะ โอ้พี่ครับ พี่เอกครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังผ่าบักพร้าวครับ
บิ๊กอยากบิ๊กอยากบักพร้าว
ผ่า บิ๊กบอสอยากบักพร้าวครับ กำลังอัน นั้นสิพาบักพร้าวว่าหันงาตกลงมาใครอยู่บนฟาดหัวกันนะ
เนี่ยเบิ่งอยู่ล่ะหางนก
โอ้ห่างหลกกับว่าห่างหลกพุ่นพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮากับร้อนอบอ้าวนิดหน่อย <laughs> มื้อนี้ครับ อันนี้เจมหน่อยกำลังมาเตะเพิ่งมาเฮ็ดงานครับกำลังปั่นกินข้าวได้หยังกิน
จังหวะเด้อบัง
นี่อันนี้ลาบปลาครับลาบปลา ลาบปลาในใหญ่เอามาจากบ้าน นี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ธิดาพรกำลังเปิด YouTube ตอนนี้แม่กำลัง อันนี้ครับ แม่กำลัง
เค้กแบบ
ไป
เรียกมากินนี่
ยังของงานศพก็เลย
โอ๊ตนั่นโอ๊ตตัว
ครับ
ครับ
โอเคครับพี่น้อง แม่นครับ ถ้าเป็นบุญไหว้บัดหนึ่งเนาะกินรถกินรถ นี่ครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องไว้พบกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย
ว่า
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย